เรื่องพระไตรปิฎกนี่ผู้ใดอยากรู้ไปเปิดอ่านหนวดในตู้
ของเพิ่นเทศแน่ของเพิ่นนั่นแน่
ว่าพระ พระเพิ่นอ่าน
ก็พอ
<laughs> พระเพิ่นเพียงคือเพิ่นคือบ่อ่าน <laughs> อืม
ของจะพาเพิ่นเทศให้ฟังกัน พอแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยไปบวชคือบ่สายจังซั่นไผพอสิไปศึกษาอยู่
ยังดอกไม่ยิ่งก็ได้คือกันเหมือนกันน่ะขอแม่เฮาคมเว้าซื่อดอกออกนอกเรื่องซื่อดอกเฉยๆซื่อดอก โอ้พอให้เกิดความ มัน ก็บ่มีผลหลายดอกแต่ว่ามันก็ ความเฉยๆมนุษย์เฮานี่หลอกจิตเฮานี่มัน มันเป็นกลของจิตเนาะเว้าพอให้มันชื่นใจพอมันผ่านๆไปซื่อๆมันก็แต่ปัญหามันก็ว่าดีอยู่เด้ เอามื้อนี้ก็เว้าเรื่องโศกเนาะโศกะโศกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสะ อ่าอุปยาสเนาะมันว่า อ่าความโศกเศร้าโศกะโศกีเนี่ยมันก็เป็นความโศกเศร้าความแห้งแล้งของจิตของใจอ่า มันมีเรื่องหยังแน่อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขที่เฮาสวดกันไหมยัมปิฉังนาลาภาติตัมปิทุกขังความปรารถนาความพลัดพราก มันเกิดความแห้งเหี่ยวจิตใจมันก็ เกิดเฮ็ดจังใดเฮาจังสิบ่เกิดพวกเรื่องพวกหมู่นี้ สร้างวิธีคิดเด้มันต้องเพาะปัญญาให้มันได้ คันมันบ่เข้าใจ เรื่องพวกหมู่นี้มันเป็นเรื่องต้นๆเด้โศกะนี่ความโศกเศร้านี่มันบ่ทันได้เป็นความทุกข์ปานใดเด้ บ่ทันได้เป็นนั่นแต่ว่ามันเป็นเชื้อ เชื้อคันแม่นนั่นก็ขี้ไฟบ้านเฮาเนาะ ติดไฟนี่เร็วปานหยังแล้วเป็นหมู่นี้ มันมีเชื้อมีเหตุมันมีปัจจัยของมัน
เร็วไหมเร็ว
ฝึก เฮาพยายาม สร้างความเข้าใจกับมันให้มันได้นั่นนะ เพราะว่า ผัสสะหรือว่าการกระทบของอารมณ์นี่อ่ามันจะขึ้นเป็นความรู้สึกเพิ่นเอิ้นว่าเวทนา ภาษาบาลีเฮาก็ต้องฟังนำแน่อ่าแปลนำไปให้มันได้นำหั้นนะ คือยังถามโยมหลายๆบ้านนะว่ากิเลสแปลว่าจั่งใด <laughs> กิเลสแปลว่าความอยากความอยากจั่งใดยายว่าซั่นดอกขี้สีกเจ้าแปลเป็นบ่ว่ามันสกปรกว่าซั่นดอก คันจะกิเลสก็คือความสกปรกของจิตของใจความเศร้าความหมองนั่นตั่ว ตอบให้มันถูก
กิเลส
บางทีคำที่มันจำเป็นต้องใช้บ่อยๆตัณหาความทะยานอยากเป็นยางเหนียวก็ได้
กิเลสคือกันมันก็บ่คือกันเนาะ
ยางไปติดเอาจิตใจเฮาคันเฮาบ่เข้าใจเรื่องพวกศัพท์บาลีหยังต่างๆศัพท์สมมุติเฮานี่ล่ะ การสื่อสารของเฮานี่เพื่อที่สร้างความเข้าใจเพื่อที่เพาะ เป็นบ่ให้จิตใจมันแห้งมันเหี่ยวเฮาฟังได้ก็นั่นบ่แม่นสิไปนั่งฟังเขมรโสกันนี่ <laughs> นั่งฟังเขมรโสกันก็อ้าปากฟังเขาซั่นแหล้วคือยังอาตมาลงไปตั้งแต่ลงไปไต่ตะกี้แล้ว จักมันเขาเจ้าเว้าหยังกันมันน้องมาแนงมาน้องมาแนงเอาไปไปมาๆอยู่หกเจ็ดปี เว้าได้นำเพิ่นเซยน่ะ
บ่เหี่ยวหู ของมักก็บ่รู้จัก
แรกๆบ่รู้จักแล้วไปขึ้นไปเหนือพุ่นคือกันน่ะจักแม่นว่าเว้าหยังนั่นนะ นี่ใกล้ๆนี่แถวบ้านเฮาแถวอั่น หยังสก
ผู้ไทย
สกลนครนี่
แถวผู้ไทยนี่
สาวสาวญ้อนี่แถวญ้อแถวหยังเขาเจ้าเว้า
ย้อนย้อน
เว้าออกผู้ไทยเว้าญ้อจั่งนี้โอ๊ยเดี๋ยวมัน เว้ากึ่งไทยกึ่งลาวไปหลงสาวนำอยู่บ่เซาว่าซั่นดอก
ของหยอกของใหญ่
มันก็เป็นภาษาสื่อสารนี่แหละแต่ว่าเราก็ฟังบ่อยๆมันก็เข้าใจเองดอกมันก็พอฟังออกอยู่ดอกก็มันเป็นภาษาแบบอยู่ใกล้ๆกัน
ง่ายมาแต่ไส
พื้นเพบ้านๆเรานั่นน่ะ เวลาที่สร้างความ อั่น ภาษาบาลีเพิ่นว่าสัพเพธัมมาฉันทะมูลกาสร้างเฮ็ดจั่งใดจิตใจเราจั่งสิมีมูล มีมูลในความพอใจมันจั่งจิตใจมันจั่งสิบ่โศกะโศกีน่ะนะ สร้างมูลให้ความพอใจกำลังจิตกำลังใจเรานี่ล่ะสร้างด้วยทานด้วย การ เจริญศีลด้วยการเจริญภาวนานี่ล่ะเพิ่นว่าตัวนี้มันเป็นปุ๋ยเป็นน้ำนะนะเป็นน้ำเป็นปุ๋ยมาเราก็มาฟังนั่นน่ะสุตตมยปัญญาก็เริ่มจากการฟังจากประสบการณ์จริงเอาไปแก้ไปปรับเจ้าของเบิ่ง เฮ็ดกับเรื่องพวกหมู่นี่ล่ะการเป็นเพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นวัตรปฏิบัติในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นน่ะ ใช้ไปใช้มามันก็เบิ่งไปเบิ่งมาฟังว่านั่นมันก็ เข้าประสบการณ์จริงอ่าประสบการณ์จริงนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นสิสรรเสริญนี่เพิ่นสิบอกเราเพิ่นสิเข้าใจเพิ่นบอกว่าตัวนี้มันเป็นปัจจัตตังเวทิตโพเดะอ่า มันเป็นของไผของมันนั่นล่ะความถนัดของไผของมันอ่าเพิ่นจั่งว่าเอิ้นว่าประสบการณ์จริงเรื่องพวกหมู่นี้ ความโศกเศร้าเศร้าหมองหยังต่างๆมันผ่านมาพวกหมู่นี้เราก็จั่งสิวางมันลงเป็นอ่าคันซั้นมันก็สิวางลงบ่เป็นเดะ
ฟัง
อืม คันเรา คือจั่งอั่นอธิบายสู่ฟังเว้าสู่ฟังอยู่บ่เซาน่ะเป็นหยังคือนอนบ่หลับประบุญแหม พลิกหน้าพลิกหลังจมหน้าจมหลังอยู่หั้น ไปซอยมันคิดเนาะ มันก็นอนบ่หลับหรอกมันสอนจิตเจ้าของบ่เป็น บ่รู้จักมันยังบ่ทันหาอุบายวิธีสงบอ่าสร้างสมาธิให้เจ้าของได้ยังบ่ทันได้เข้าใจ
หลาย แต่กี้บ่รู้จัก
มันเฮ็ดยากอยู่เดะคือเข้าใจซื่อซื่อเดะ
บ่จักเกาะกลุ่มแต่กี้ซุมื้อ
เออแม่น
ไทยมาบักหลาย
อืมเอาก็โมทนาบุญนำ
สอง สองสามปีนี่ล่ะไทยมาบักหลาย
เฮ็ดให้มันเป็นนั่นนะยายเออเฮ็ดฝึกหัดพัฒนาเอาเอาน้ำมากรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป